สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระรอกที่ร้านเจ๊ไลลาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมเป็นกระรอกหลากสีกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระรอกไซส์หนึ่งเดือนนิดๆนะคะ
ค่ะ
มือใหม่เลี้ยงได้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นฤดูคอกสุดท้ายแล้ว ราคาจะขยับขึ้นนะคะ จะเป็นราคาแบบที่เราเคยดูคลิปแรกๆเลย เป็นราคาถูกๆ ตอนนี้คือไม่มีแล้ว
อ่า ตอนนี้ปรับราคาขึ้นมาเพราะกระรอกน้อยลง
นะคะ ใช่ปรับราคาขึ้นโดดเลยใช่ค่ะ ถ้าเป็นเดือนหน้าก็จะอาจจะมีประปราย แต่ราคาก็โดดสูงขึ้นอีก
ค่ะ
ถ้าอย่างไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนนิดๆนะคะ แบบไซส์ป้อนนมอย่างเดียวเลยประมาณสิบวันถึงจะกินเองได้ค่ะ
ค่ะ
ราคาก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ถ้าเป็นราคาส่งห้าตัวขึ้นไปก็จะอยู่ราคาที่ประมาณห้าร้อยบาท
มีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าขายส่งก็คือห้าตัวขึ้นไป
ห้าตัวขึ้นไปค่ะ
ค่ะ เดือนนี้ก็คือสิงหานะ แต่ก็จะสิ้นสิงหาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าใช่ไหมคะ กันยา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กันยาก็น่าจะมีการปรับราคาขึ้นอีกแล้วคะ
ปรับราคาขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ หมดฤดูแล้ว
หมดฤดูเต็มทีแล้วค่ะ
ค่ะ
ต้องรีบซื้อนะครับเดือนนี้
ใช่ ก็จะมีแต่ที่ร้านที่ว่าแบบจะเยอะหน่อย อันนี้เราส่งออกทุกวันด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ส่งออกก็จะมีอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณเกือบสองร้อยตัว
ค่ะ
แต่เราส่งทุกวันไง วันหนึ่งห้าสิบหกสิบตัว
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ล็อกเอาไว้แบบมาถ่าย มาถ่ายครอบครัวโอลิโดยตรงเลยนะคะเนี่ย
<chuckles> โอ้นี่ล็อกไว้
ไม่งั้นมาจะไม่มีของ
น้อยแล้วนะ
น้อยค่ะ
ค่ะ
ถ้าอันนี้จะเป็นกระรอกแดงท้องขาวนะคะ
ค่ะ แดงท้องขาว
สี่ตัวนี้จะมาจากจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็คือสีจะไม่ได้สด
ค่ะ
จะไม่ได้แบบสวยจัดจ้าน
ค่ะ
แต่เวลาโตก็คือจะเป็นท้องขาวขอบตาขาวหน้าขาวนะคะ กรงนี้จะมีหนึ่งเดือนอยู่หนึ่งตัว แล้วก็อีกสามตัวก็จะเป็นหนึ่งเดือนนิดๆ
ค่ะ
ราคาก็จะไม่แรงนะคะ ถ้าขายปลีกหน้าร้านก็อยู่ห้าร้อย
ห้าร้อย
ขายส่งสี่ร้อยค่ะ ห้าตัวขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ไซส์นี้ก็จะเหมือนไซส์แรกชุดแรกเลยก็คือเป็นหนึ่งเดือนนิดๆ ป้อนนมประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสิบวันก็ถึงจะกินกล้วยกินผลไม้ได้ มือใหม่เลี้ยงได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหาไซส์นี้
ค่ะ
ส่วนกรงนี้นะคะจะเป็นไซส์เกือบเกือบสองเดือนนะคะ ก็ยังเชื่องแล้วก็ฝึกได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ราคาราคาปลีกเราจะเปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ ราคาส่งหกร้อยนะคะ
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นเทาลพบุรีค่ะ จะมีของลำนารายอยู่หนึ่งตัวที่เหลือจะเป็นของลพบุรีทั้งหมดเลย ก็คือเวลาโตโครงสร้างใหญ่ขนยาวและแน่นนะคะ หน้าสวย สีสวยสีก็จะแยกออกไปเป็นสีอ่อนสีเข้ม ตัวนี้ลำนาราย
ค่ะ อ่าเขาต่างกันยังไงคะลำนาลายกับลพบุรี
ลำนารายก็คือจะอยู่เป็นแถบบนเขานะคะ
เนี่ย
จะติดเขาสระบุรี
ค่ะ อ่า ตัวนี้นะ
โครงสร้างก็คือจะใหญ่ยาวนะคะ
ค่ะ
ขนยาว ก็คือจะดูโดยรวมแล้วอาจจะดูขี้เหร่กว่าลพบุรี เพราะลพบุรีโครงสร้างมันจะสั้นป้อม
อืม
เวลาโตตัวมันจะกลม
ค่ะ
แต่ถ้าลำนารายโครงสร้างมันจะใหญ่ยาวเหมือนลพบุรีอะค่ะ ขนแน่น
อ่า ค่ะ
คือจะดูตอนโตว่าสวยมาก
ราคาเขาต่างกันไหมคะ
ราคาจริงๆต่างกันค่ะ ถ้าของลำนารายเราจะเปิดอยู่ที่พันสองนะคะ ราคาส่งก็จะอยู่เจ็ดร้อยบาท
ค่ะ
ส่วนลพบุรีก็ราคาขายอยู่หน้าร้านตอนนี้แปดร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็ขายส่งอยู่หกร้อยบาท
อ๋อ ราคาต่างกันนะ
ใช่ค่ะ ราคาต่างกันหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแต่คนชอบเมื่อเช้าลูกค้าจัดไปแล้วหนึ่งตัวลำนารายมีมาแค่สองตัวลูกค้าจัดไปตัวลพบุรีตัวหนึ่ง
ค่ะ อ่า <laughs> ชอบรวมกลุ่ม
เนี่ยก็ชอบรวมกลุ่มมันเย็นด้วยไงคะใส่น้ำแข็งไว้ใต้ถาด
ค่ะโอ้ยดูสิ อ่า อันนี้เทคนิคก็คือคลายร้อนให้เขา
ใช่ค่ะคลายร้อนช่วยดับร้อนได้ช่วงนี้สองสองอาทิตย์นี้ร้อนจัด
ค่ะ อ่าจะมีน้ำแข็งใส่ใต้ถาดเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแอร์เคลื่อนที่ใช่ค่ะ
เขาก็จะมีไอเย็นๆ ค่ะ อ้าว แล้วไปรวมกลุ่มกันไม่ร้อนเหรอลูก <laughs> ไม่ใช่หน้าหนาวนะคะลูก อ่า
ไซส์นี้เหมาะกับมือใหม่มากๆเลย
ค่ะ
ก็คือแบบว่าเราไม่ป้อนนมก็ได้กินผลไม้กินทุกอย่างได้หมดแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเอาใส่ที่ว่าเราเล่นกับเขาบ่อยๆทำความคุ้นเคยกับเขาเยอะๆใช่โอ้โหเชื่องมากเลยแหละไซส์นี้ใช่ค่ะค่ะถ้าข้างล่างนี้นะคะจะเป็นไซส์หนึ่งเดือนครึ่งพอดีเลยนะคะเหมาะกับมือใหม่มากๆสีสันก็จะออกเป็นแนวออกสว่างๆนวลๆนะคะ
อ่า ยังเชื่องได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ของลพบุรีเช่นกันก็คือโครงสร้างใหญ่เหมาะกับมือใหม่อะค่ะ
ค่ะ
ราคาปลีกก็จะอยู่แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยราคาส่งหกร้อยค่ะราคาไม่ค่อยคงที่นะคะเพราะแม่ค้าไม่ค่อยปกติค่ะบางทีก็เก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
<laughs> บางทีก็พันสองอย่าไปเอาอารมณ์กับแม่ค้านะคะพอดีอาทิตย์นี้เป็นเดือนนี้เป็นเดือนเกิดก็เลยตัดโหลดลงมาค่ะค่ะบางทีลูกค้าถูกใจนี่แม่ค้าให้ฟรีเลย
อ๋อ อา อา มีงั้นด้วย <laughs> แล้วทำไงถึงจะถูกใจเนี่ย <laughs> อ๋อ
อันนี้จะกินกล้วยกินผลไม้ได้นะคะ
ค่ะ
เราไม่ป้อนนมก็อยู่ได้ค่ะ
อา ให้กล้วย
แต่ถ้าป้อนนมใช่ให้กล้วยให้ผลไม้คือแบบผลไม้เราสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็จะได้มีวิตามินแล้วกระรอกจะได้แข็งแรงนะคะแต่ถ้าป้อนนมเสริมไปเนี่ยคือมันจะทำให้กระรอกมีน้ำหนักขนสวยนะคะขนแน่นขนยาว
ค่ะ ค่ะ อา สวยลูก ฮะ ฮะ
ตัวนี้สวย
ค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ถ้าให้ทานเป็นกล้วย
กล้วยน้ำว้าอาหารหลักนะคะอย่างผักก็กินได้
ค่ะ
แต่ว่าพวกผักผลไม้เราควรล้างก่อนให้น้องกินนะคะ เพราะว่ามันมีสารมันมียา
ค่ะ ผักนี่คือประเภทไหนบ้างคะ
ก็เป็นพวกแตงกวาค่ะผักใบเขียวได้มะเขือยาวได้
อ่าแตงกวา ค่ะ อ่า
มะเขือเปรี้ยวได้ค่ะ
ค่ะ ผลไม้ล่ะคะ มีอะไรบ้างที่เขาทานได้
ผลไม้คือทานได้ทุกทุกชนิด ยกเว้นแค่สามอย่างกล้วยหอม กล้วยไข่ แล้วก็ฝรั่ง
อ๋อฝรั่งไม่ควรให้ทาน
ใช่ ฝรั่งมันจะมีเม็ดนะคะ
อ๋อกลัวเม็ดไปติดคอ
มีเม็ดแล้วก็ทำให้ท้องอืดใช่แล้วก็มีโอกาสตายสูงก็คือเม็ดไปติดคอ
อ๋อท้องอืด ค่ะ
ติดหลอดลมเอาไม่ออก
แต่นอกนั้นเขาก็ทานได้ อย่างอย่างมะละกอ
ใช่ค่ะทานได้หมดทุกอย่างเลย
มะม่วงสุกอย่างนี้พอได้ไหมอ่ะ
คือถ้าเป็นพวกมะละกอสุกมะม่วงสุกนะคะ ช่วงหน้าหน้าหนาวคือทานได้ ส้มทานได้ แต่ถ้าเป็นช่วงอากาศที่ร้อนจะจัดควรงดหลีกเลี่ยง
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้จะทำให้น้องท้องเสียมีอาการถ่ายเหลว
ค่ะ
ค่ะ
ราคายังไงนะคะอันนี้
ราคาเท่ากับชุดบนเลยค่ะก็คือราคาปลีกแปดร้อยราคาส่งหกร้อยบาทค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ตามอารมณ์แม่ค้า
ตามอารมณ์แม่ค้านะคะ
ค่ะ
จริงตามอารมณ์จริงๆนะบางทีหนูขายแพงนะบางทีก็ขายแบบบทจะขายถูกก็คือถูกเลยเงี้ย
อ้าวแล้วทำไมต้องขายแพงอ่ะ
ก็แล้วแต่อยากได้กำไรเยอะหน่อยเราก็ขาย ถ้าลูกค้าคนไหนอ่ามาดูที่ร้านหลงคารมแม่ค้ามากๆจากแปดร้อยเราก็ขึ้นเป็นพันสองอย่างเงี้ย
โอ้ย อ้าว มีเงินด้วย
หยอกค่ะหยอก
หยอกเล่นไม่ใช่เรื่องจริงมีแต่ลดให้
หยอกนะคะแม่ค้าใจดี
<laughs> ถ้าถูกใจก็ให้ฟรีนี่จริงด้วย
ถูกใจให้ฟรีมีแจกนะคะ มีแจกฟรีตลอดเลยเรามีเราจะมีกลุ่มของเราอยู่
อ๋อมีแจกฟรีตลอด
ก็คือจะมีช่วงที่ว่าแจกกระรอกฟรีแจกบ่อยมากแจกทุกเดือน
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วแต่ว่าดงบ้างเผือกบ้างเทาบ้างกระแตบ้างแล้วแต่จังหวะอันไหนมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ระบายออกไม่ทันอย่างเงี้ย
อ่า
แจกดีกว่า
แจกดีกว่า ค่ะ อันนี้
ขายมั่งแจกมั่งยุบไวหมดไว
ค่ะ <laughs> ขายบ้างแจกบ้างหมดไวค่ะ เน้นหมดไว
เน้นหมดไวไปก่อนเลย
<laughs> อ่าถ้าลูกค้ารับไปเนี่ย เราสามารถที่จะให้คำปรึกษาได้ตลอดไหมคะ
คือเราให้คำปรึกษาได้ตลอดนะคะ ก็คือหมายถึงว่าตลอดยันน้องโตนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ตลอดยันชีวิตคนเลี้ยงตายนะคะ
อ่า
ไม่เอานะคะ แบบนี้คือ
<laughs>
รับปรึกษาเฉพาะที่น้องมีปัญหานะคะ ถ้าปัญหาผู้เลี้ยงปัญหาเรื่องหัวใจไม่ต้องทักมานะคะ แม่ค้าจับบล็อกหมด
<laughs> มีเหรอ เคยมีเหรอ
ไม่มี
<laughs> โอ้ย
หยอก
<laughs>
ชุดนี้จะเป็นกระรอกแดงลพบุรีนะคะ สีจะสด
ค่ะ
แต่ว่าเวลาโตคือน้องจะไม่ได้แดงทั้งตัวนะคะ เวลาโตจะออกงอก
ค่ะ
ก็คือทุกตัวในนี้จะมีหน้าที่ว่าขาวทั้งหน้านะคะ
<chuckles>
ลำตัวจะงอกเป็นแดงสลับขาว
ค่ะ
หางขาวทั้งดุ้น ก็คือถ้ามองโดยรวมแล้วคือสวย
ค่ะ
ก็จะเป็นออกไปโทนขาวกระรอกขาวแต่ไม่ใช่ขาวก็คือจะมีแซมแซมแดงตลอด ชุดนี้จะเป็นกระรอกที่วัยหนึ่งเดือนนิดๆนะคะ ป้อนนมไปก่อน เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะหัดกินกล้วยกินผลไม้ได้
ค่ะ
วิธีการดูแลนะคะ มือใหม่เลี้ยงได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าฟังคำแนะนำจากทางทางร้านนะคะ กำลังน่ารักไซส์นี้กำลังน่าเลี้ยงเลย
ส่วนมากเนี่ยกระรอกเนี่ยจะมาจากที่ไหนเยอะคะ
ส่วนมากเลยก็คือลูกน้องของเราส่วนใหญ่เลยจะออกทางลพบุรีสระบุรีนะคะ
ค่ะ
อย่างอ่างทองอย่างแบบกระรอกที่สีไม่ค่อยดีเกรดไม่ค่อยดีเราจะไม่ค่อยให้หา
ค่ะ
ก็คือแต่อาจจะมีปนมาบ้างเพราะจะมีลูกน้องประจำเลยคือประจำเลยเขาไปไกลไม่ได้
ค่ะ
ภาระเยอะก็จะหาใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยอาจจะมีสีไม่ดีแต่ราคาเราก็
อ่า
drop ลงให้อะค่ะ
ค่ะ จริงๆราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
ราคาต่อรองได้ค่ะแม่ค้าคือเท่าทุนก็ขายนะคะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ว่าเอากำไรทุกตัวทุกช็อตนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีขาดทุนมีลูกค้ามาซื้อหน้าร้านไม่มีเงินแม่ค้ายังให้ฟรีนะคะแถมอุปกรณ์ให้อีกต่างหากก็คือคนแก่อยากได้อยากเลี้ยง
อ่าอยากเลี้ยงก็มีให้ด้วยเหมือนกัน
ใช่แต่แกบอกแกไม่มีเงินเราก็เออให้ฟรีไป
ค่ะ
ก็แถมอุปกรณ์ให้ด้วยอะไรให้ด้วย
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือคนเขาอยากได้แล้วเขาอยากเลี้ยงจริงๆเราก็ให้
อ่าอ่า ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระรอกเทาท้องขาวนะคะเป็นเขตของลพบุรีทั้งชุดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นวัยหนึ่งเดือนพอดีเป๊ะๆเลย
อืมหนึ่งเดือน
คือจะต้องน้องจะต้องกินนมอย่างเดียวเลยประมาณสองอาทิตย์นะคะถึงจะเริ่มกินผลไม้ได้
ค่ะ ประมาณเดือนครึ่งเหรอถึงจะเริ่มให้กินกล้วย
โครงสร้างใหญ่ ใช่ค่ะประมาณเดือนครึ่งกำลังสวยเลยถ้าเป็นเดือนกว่าๆอย่างเงี้ยไม่ได้
เดือนกว่าๆอ่า
เดือนกว่าๆให้กินผลไม้มีโอกาสติดคอสูงค่ะ
ประมาณเดือนครึ่งนะถึงจะเริ่มให้กินกล้วยได้นะ
เดือนครึ่งกำลังสวยค่ะให้กินใช่อันดับแรกเลยพอน้องได้เดือนครึ่งเราให้กินกล้วยน้ำว้าไปก่อนประมาณหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ อืม
ให้น้องแทะจนชำนาญจนเก่งแล้วเราเราถึงจะได้ปรับเปลี่ยนผลไม้อันอื่นได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ราคานี้
ไซส์นี้ก็ยังเชื่องเลยนะเนี่ยมือใหม่เป็นไงคะเลี้ยงได้ไหมเนี่ย
ไซส์นี้เชื่องค่ะ อันนี้มือใหม่เลี้ยงได้นะคะเพราะว่าถ้าซื้อไซส์นี้ไปปุ๊บเนี่ยแม่ค้าจะให้ไลน์ไปนะคะเวลาน้องมีปัญหาไม่ว่าการอาจป้อนท้องเสียป้อนนมสำลักเรามีวิธีการรักษาแม้กระทั่งน้องเป็น
ค่ะ ค่ะ
heat stroke รักษายังไงเบื้องต้นนะคะ
อ่า ทางร้านก็ให้คำแนะนำค่ะ
ก็คือเราจะดูแลเราจะไม่ทิ้งนะคะมีแต่ลูกค้าเลี้ยงดีได้ดีทิ้งแม่ค้ากันหมดเลย
<laughs> โอ้ย อันนี้มาอารมณ์ตัดพ้ออะไรปะเนี่ย <laughs> อ่า
ตัดพ้อค่ะ ได้ดีแล้วทิ้งแม่ค้ากันหมดเลยแต่ก็มีมีแบบว่าพอเลี้ยงโตปุ๊บเอาถ่ายรูปมารีวิวให้ดูว่า
อ่า อ่า
มันโตอ้วนนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ปลื้มนะคะ
อ๋อ แล้วแม่ค้ารับสายไม่ทันนะดิถ้างั้นอ่ะ
ถ้าอย่าง หนูจะเน้นโทรให้โทรเพราะว่าถ้าทักมาปุ๊บเนี่ยหนูจะไม่ค่อยเปิดอ่าน
อ่าเน้นโทร ค่ะฮะ
ไปเรื่อยเฉยฉ่ำแฉะเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานไง
<laughs> อ่า
เราเราอยู่บ้านเราทำนะคะทำงานนะคะ
ค่ะ <laughs>
ก็จะย้ำกับลูกค้าว่าเน้นโทรนะคือจะบอกบอกกับลูกค้านะว่าพี่ขอเน้นโทรนะไม่ทักนะคะเน้นโทร
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ อ่าเน้นโทรขอคำปรึกษาได้
อ่าเน้นโทรเราจะรับสายใช
อ่า
่
ค่ะ ราคายังไงกันบ้างคะ
ราคานะคะถ้าเป็นราคาปลีกนะคะไซส์นี้เราจะเปิดอยู่ที่หกร้อย ร้อยห้าสิบ หกร้อย
ค่ะ
ก็ขายนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ก็ขายแล้วแต่อารมณ์นะคะ ถ้าราคาส่งแม่ค้าแม่ค้าส่งห้าตัวขึ้นไปก็คือตัวละห้าร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ถ้ากรงนี้นะคะกรงนี้ก็จะมีเป็นแดงลพบุรีอ่างทองนะคะ
ค่ะ
ปนปะปนกันไป แล้วก็จะมีเป็นไซส์สองเดือนอยู่หนึ่งตัว อีกสี่ตัวก็จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนครึ่ง
หนูข้างในใหญ่สุดเลยอะ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นน่ารักแม่ค้าเก็บไว้เองไม่ได้ส่งลูกค้าใต้
อ๋อจะเลี้ยงเหรอคะ
ไม่เลี้ยงค่ะแต่ขายก็คือจะขายกับลูกค้าปลีกเพราะว่ามันเชื่องมันน่ารัก
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ก็จะกินเองได้เลยนะคะ เชื่องเหมาะกับมือใหม่นะคะ ราคาก็อาจจะมี drop ขึ้น
ค่ะ
ก็คือฟังราคาช่วงนี้อาจจะมีตกใจอาจจะมีลังเลแต่เชื่อเถอะอย่าลังเลเลยค่ะ เดือนหน้าจะสะดุ้งยิ่งกว่านี้อีกนะคะ
ค่ะ โอ้
คือราคามันสูงขึ้นใช
อันนี้สิงหานะ สิง่ หาปลายเดือนละ
ใช่เราอะเข้าใจลูกค้าว่าบางทีลูกค้าอยากเลี้ยงแต่งบน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือลูกค้าก็ต้องเข้าใจถึงช่วงฤดูของเขาด้วย
อ่า
บางทีลูกค้ามาดูคลิปช่วงแรกๆกระรอกชุก เป็นช่วงนั้นคือราคามันถูกถูกมากนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าทักมาก็อยากจะได้เป็นราคานั้น แต่ลูกค้าไม่เข้าใจว่ามันเป็นช่วงฤดูของเขา มันมีการหมด แล้วก็ทางร้านก็ซื้อลูกน้องก็ไม่ได้ซื้อราคาเดิม
ค่ะ
เราซื้อลูกน้องก็ปรับราคาขึ้นสูงให้เหมือนกัน
ค่ะ
พูดง่ายๆ คือถ้าส่งเนี่ยราคาส่งห้าตัวขึ้นไปแม่ค้าบวกละตัวละร้อยแต่ถ้าขายหน้าร้านแม่ค้าจะบวกตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาท
อ่า อ่าแต่ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้อะนะค่ะ
นะคะ ใช่ราคาต่อรองได้ค่ะแม่ค้าไม่กัดแม่ค้าใจดีนะคะ
ค่ะ
ไซส์นี้จะเป็นไซส์เดือนครึ่งกินกล้วยกินผลไม้ได้นะคะ
ค่ะ
สามารถเสริมนมก็ได้ แต่ว่าพวกหนอนพวกอะไรแม่ค้าจะแนะนำว่าให้น้องอายุได้สามเดือนเราค่อยฝึกให้กินนะคะ
ค่ะ
สามเดือนกำลังสวย ถ้าไซส์นี้ราคาส่งราคาปลีกก่อนนะคะ ราคาปลีกเปิดหน้าร้านอยู่เจ็ดร้อยค่ะ ราคาส่งอยู่ห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าคู่นั้นจะเป็นกระรอกเผือกนะคะ แต่เป็นเผือกของนครหลวงนะคะ
ค่ะ
คู่นี้คือการันตีได้เลยว่าโตขาวขาวคล้ายๆอ่ะของสระบุรีแน่นอนไม่มีไม่มีไม่มีปน
ค่ะ
แต่ว่าโครงสร้างเขาจะสั้นกว่าเล็กกว่าหน้าป้อมกว่าของสระบุรีนะคะ
ค่ะ
ก็ราคาตอนนี้คือราคาสูงมากเลย ถ้าทางร้านเป็นราคาไซส์สวยก็จะส่งอยู่พันสองนะคะ ราคาปลีกก็จะขายอยู่พันเจ็ด
ค่ะ
ไซส์นี้เป็นไซส์เกือบสองเดือนแล้วค่ะ ของลูกค้าเขาตัดเอาไปนั่นแหละ แล้วเขาเลี้ยง
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือยังไงคะ ลูกค้าจองไว้แล้วซื้อแล้ว
ใช่ อันนี้ลูกค้าจองไว้แล้วค่ะ
ค่ะ ช่วงไหนคะที่ว่ากระรอกจะเยอะแล้วราคาจะถูกลง
ก็จะเป็นช่วงมกรากลางเดือนนะคะ ราคาเริ่มจะปรับลง
ค่ะ
แต่ถ้าถูกเลยแบบถูกมากเลยก็จะเป็นกุมภาค่ะ
กุมภาจะเยอะมาก
ราคาปกติใช่เยอะมาก
แล้วก็ราคาก็จะถูกลง
ใช่ค่ะ กุมภานี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าค่ะ
<laughs> จริงว่าเดี๋ยวหนูมาใหม่แล้วกุมภานะ
จริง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 หนูหนูหนูซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจริงๆเยอะมาก
อ๋อ ช่วงนั้นกระรอกเยอะมากเหรอคะ ค่ะ
เยอะจริงแล้วหนูแถมแบบ แถมฟรีอ่ะเป็นสิบตัวนะคะ
อ่า
ต่ออาทิตย์น่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ แต่ช่วงนี้ถือว่ากระรอกมีน้อยนะ ราคาก็เลยต้องสูงขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะราคาสูงขึ้น เพราะทางเราก็ซื้อแบบสูงแล้วนะคะต้องเห็นใจทางร้านด้วยว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
บางทีทางร้านก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย บวกกำไรตัวหนึ่งร้อยหนึ่งห้าสิบอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นหน้าชุกๆ เราจะบวกกำไรตัวละห้าสิบบาทสามสิบบาท แล้วแต่อารมณ์บางอารมณ์เท่าทุนเลยนะ
อ่า
เพราะของมันเยอะจัด
อ่า ค่ะ
เราต้องการระบายของ แต่ช่วงที่เวลามันหมดฤดูแม่ค้าก็ต้องขอลูกค้าว่าเออแม่ค้าต้องกินกำไรเนาะ
ค่ะ มีขึ้นมีลงนะ
ใช
อันนี้ค่ะตามฤดูกาลของเขาด้วย
่ ตายตายตัวเลยแม่ค้าต้องบวกกำไรตัวละร้อยห้าสิบสำหรับลูกค้าปลีก แต่ถ้าลูกค้ารับอ่ะแม่ค้าบวกตัวละร้อย
อ่า ค่ะ ร้านมาเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์นะ
ร้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวรอปีหน้าแม่ค้าเปิดร้านข้างในอาจจะเปิดทุกวันนะคะ
ค่ะก็ อ๋อ เตรียมไปดูร้านข้างในแล้วใช่ไหม
ให้เพื่อนดูให้ดู
อ๋อ แต่ตอนนี้อยู่มาเฉพาะ
โซนนี้ก่อน
เสาร์อาทิตย์นะ อยู่ที่ห้าง
ใช่ค่ะ
เจ เจมอประตูสี่ค่ะ
เจเจมอประตูสี่ค่ะ
เดินออกมาก็จาก เจ เจ มอ ประตูสี่ก็เลี้ยวมาทางซ้ายมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ชื่อว่าร้าน
เจเลลาป้ายไม่มีนะคะ แต่ว่าเป็นแม่ค้ากระรอกสวยที่สุดเลยค่ะ มาเจอหาเจอง่ายมากเลย
ค่ะ สวยที่สุด
สวยที่สุดในเจเจมอ
ร้านก็จะเปิดเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์นะ
ค่ะ ร้านเปิดเสาร์อาทิตย์จังหวะป้ายเรามีแต่ว่าเราเอาป้ายลง
ค่ะ แล้ว ค่ะ แล้วถ้าเกิดวันอื่นวันธรรมดาล่ะคะ จันทร์ถึงศุกร์นี่
วันธรรมดา
สามารถติดต่อได้ไหม
ติดต่อได้ที่เฟซบุ๊ก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เฟซชื่อว่า
เจเลลาค่ะ
เจ๊ไลลา
ค่ะ เอาเจเลลานะคะกระรอกเจเลลาไม่ต้องแอดมานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราใช้เป็นแค่แบบโปรโมทโพสต์กระรอก แต่ว่าห้องแชทจริงๆใช้เฟซหลักเจเลลา
อ่า ค่ะ เข้าไปที่
เจเลลา
เจ๊ไลลา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่า ไอ ดี ไลน์ นะคะในไลน์สามารถเข้าไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ที่เบอร์อ่าศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดแปด หกเก้าหกหก
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย